ตอนนี้เรามาอยู่ไหนครับ
เราจะมาชมต้นไม้ยักษ์จังหวัดอุทัยธานี
ต้นไม้ยักษ์มันอยู่ระหว่างทางไป ถ้ำเขาวงนะครับ ก็เลยแวะเข้ามาหน่อยรถเยอะมาก เนี่ยวันนี้เป็นวันเสาร์นะครับเลยรถเลยเยอะมาก
มีจักรยานให้เช่าคันละ10 บาท
มีจักรยานให้เช่าด้วย
เราดูแผนที่เห็นไหม
ซึ่งตัวต้นไม้ยังไม่รู้เลยอยู่ตรงไหน อ๋อถ้าเช่าจักรยานก็แบบไปพวกแหล่งเรียนรู้ต่างๆได้มีพวกโฮมสเตย์มีพวกอะไรต่ออะไร ต้นไม้ยักษ์อยู่เบอร์5อ่าฮะแล้วเราอยู่ไหนเนี่ย <laughs> มีจุดบอก อ๋อเราอยู่ตรงเบอร์7ป่ะ ไม่เป็นไรมะ เนี่ยทางเข้าต้นไม้ยักษ์ก็จะมีพวกร้านขายของมีอะไรอย่างเงี้ยก็อุดหนุนชาวบ้านได้ ก็ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวหนึ่งชาวบ้านก็จะมีพวก เนี่ยกล้วยมะพร้าวส้มโอ
วิถีชุมชน
ซาลาเปาทอดไข่หงส์ลางจือบอระเพ็ดหน่อไม้ดองอะไรเงี้ยขาย ระหว่างทางเต็มไปเลย
ต้นไม้ดูสวยดี
มีมะนาวด้วยมะนาว
มะนาวน่าซื้อจัง
ที่นี่ลูกใหญ่อะเจ๊ซื้อเปล่ามะนาว แต่แค่20 บาทนี่ลูกใหญ่มากนะ ลูกใหญ่ใช้ได้เดี๋ยวจะเปิด
เอา อุดหนุนวิถีชุมชนได้1 ใบ
อันนี้เป็นกระเป๋าสานกระจูด ราคาเท่าไหร่
200 บาท
เท่าไหร่นะ
200 บาท
200 บาทนะครับ ก็อุดหนุนชุมชนไประหว่างทาง เข้า ต้นไม้ยักษ์ ดีที่อากาศไม่ร้อนมากนะครับ ต้นไม้ยักษ์300 ปี
โอ้ถึงแล้วคำขวัญบ้านสนาม
ต้นไม้ยักษ์ 300 ปี
คลองกระ เวนน้ำใส
ต้นไม้ยักษ์300 ปีแหล่งชุมชนชาติพันธุ์ลาวคลั่งนะครับบนแผ่นดินสยาม นี่อยู่ตำบลบ้านไร่นะครับ
ทำไมถึงบอกบ้าน
อยู่ในป่าหมาก เนี่ย นี่ป่าหมาก โอ้ ต้นไม้ยักษ์ต้นนี้เป็นต้นเลียงผึ้งนะครับ
ใหญ่จริง
นี่อยู่ในพื้นที่เอกชนนะครับ ของนายเฮียงชาวป่า วัดได้ 45 เมตร หรือประมาณ 40 คนโอบนะครับ
ความสูง 53 เมตร
สูง 53 เมตร โอ้ โหแต่เชฟมันสวย เชฟมันสวยใช้ได้เลย
ผิวฐานเหมือนผ้าเหมือนผ้าม่านเลยอ่ะ เนาะ เหมือนผ้าเลยเนาะ
เรียบรอบ 45 เมตรนะครับ เดินวนดู
หันไปงู้นหันไปงู้นหันไปงู้น
เนี่ย รอบๆจะมีต้นข่อยต้นเลียงผึ้ง อยู่เต็มเลยนะครับ มันก็เลยดูสวยดี ต้นไม้เล็กโอบล้อมต้นไม้ใหญ่
เอ๊ะขายยาวอยู่นะ ขาทุกคนแหละ
เนี่ยเนื่องจากเป็นที่เอกชนนะครับ เขาก็จะมีแบบตู้บริจาคไว้หน่อยหนึ่ง มีเศษเหรียญก็ หย่อนไปหน่อย
อืม
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับ